สวัสดีค่ะ
ผมจะบริจาคให้1,000 บาท ประมาณตอนเที่ยง
จะมารีวิวลำโพงเป็นตู้ Sub Bass Pro นะครับเวอร์ชัน2.0 จากร้าน KS Sound นะครับ เราจะมาดูกันว่าคุณสมบัติของตู้นี้นะครับ มีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยตู้นี้เป็นตู้ลำโพง custom นะครับ ของร้านที่ KS Sound ทำมาโดยเฉพาะนะครับ โดยที่คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกวัสดุตกแต่งภายนอกเองได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังหุ้มคอนโซล หรือว่าจะเป็น PVC ปิดดอกลำโพงตรงนี้นะครับ หนังหุ้มลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกสีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หนังเทียม หรือว่าจะเป็นลายอะไรต่างๆ สามารถเลือกให้ร้านตีและช่วยประเมินราคาได้นะครับ แล้วก็ลำโพงตัวนี้นะครับ สเปคมันจะอยู่ที่ดอก sub Apple นะครับ 4.5 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็ดอกแหลม HK อีก 2 ดอกนะครับ แบตเตอรี่ 16.8 โวลต์ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เปิดได้ประมาณ 20 ชั่วโมงต่อเนื่อง เปิดได้ประมาณ 20 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะมาทดสอบเสียงของตัวนี้กัน อ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือบลูทูธของรุ่นนี้เป็นแบบ 5.0 เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าแป๊บเดียวปุ๊บ เปิดเครื่องประมาณ 5 วินาที ประมาณ 5 วินาทีปุ๊บ เครื่องจะเชื่อมต่อบลูทูธโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะเป็นบลูทูธรุ่นใหม่ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อนะครับ ต่อไปเราจะมาทดสอบระบบเสียงกันนะครับ ทดสอบระบบเสียงจากเพลงชอบที่แปลว่าชอบมากนะครับ ของศิลปินดบดลนะครับ เรามาดูกันว่าเสียงของลำโพงตัวนี้นะครับ จะออกมาเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเราเปิดสวิตช์ที่หน้าคอนโซลแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราพอเปิดเพลงปุ๊บเราค่อยๆเลื่อนตรง volume ขึ้นมานะครับ แล้วผมจะลองเพิ่มเบสแล้วก็เพิ่ม treble ดูนะครับ
ก็มีแต่โดบและก็โดน yeah เพราะว่าผมชอบอยากจะเอาความรักไปมอบพอรอยยิ้มของเธอแบบนั้นมันทำให้ผม move on ไม่ได้เลย มองกี่ทีก็ใช่เธอ ถ้าได้อยู่ใกล้ๆเธอใจผมคงละลายก็เพราะว่าเธอเนี่ยแม่งน่ารักเกิน Everything that I say I'm not lying You can't force change my lifestyle ให้มันเปลี่ยนไปในทุกๆวันที่ใช้ชีวิตให้มีสีสันมากกว่าที่คิด อาจจะดูว่ามันยากไปแต่มันคงลำบากถ้าเกิดว่าผมนั้นจะห้ามใจ ไม่ไปรักเธออะไรที่มันเป็นเธอที่ผมจะชอบนักเลยเป็นเวลาร่วมปีที่ไม่ได้ชอบใครมา ไม่ได้ตามส่องใครตามรังควานจะคอยให้กำลังใจเธอสาดส่องเธอปัดเป่าพวกมาร And I be right กับ stalker
อันนี้ก็คือเสียง โดยรวมนะครับของลำโพงตัวนี้ สามารถจากฟังถ้าฟังผ่านไมค์หรือว่าผ่าน YouTube อาจจะมี drop ไปบ้างแต่ว่าเสียงจริงนี่คือสามารถเทียบแบรนด์ได้เลยนะครับ นี่เป็นลำโพง Sub Bass Pro นะครับของร้าน KS Sound นะครับ สามารถสั่ง custom ได้โดยที่ตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปก็คือดีไซน์ของด้านหลังเนี่ยครับ เราจะมี drop ลมออกทางด้านหลังนะครับ เป็นช่องลมออกมานะครับทางนี้ ด้านล่างจะเป็นปุ่มเอาไว้สำหรับตั้งพื้นนะครับ โดยที่ไม่ให้ตัวลำโพงเนี่ยสัมผัสกับพื้น และตรงนี้นะครับเป็นคอนโซล ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือปุ่ม on off นะครับ ปิดเปิด ปิดเปิดผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวเช็คแบตเตอรี่ อันนี้คือเห็นไหมครับ 5 วินาทีปุ๊บเชื่อมต่อบลูทูธทันที นี่ก็เช็คแบตเตอรี่ กดค้างไว้ เราจะเห็นสีแดงๆเนี่ยนะครับ ไฟที่ขึ้นมาก็คือจำนวนแบตที่ขึ้นเต็มก็คือแบตเตอรี่เต็มนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ลดไฟก็จะลดลงตามจากบนลงล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือปุ่มปรับ volume นะครับ ปุ่มปรับ volume ปุ่มเพิ่มเบส แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงสูงนะครับ โดยข้อแนะนำก็คือลองปรับเสียงที่ตัวเองชอบดูนะครับ ว่าอยู่ระดับไหนแล้วก็ใช้ระดับนั้นนะครับ มันจะดีต่อลำโพงมากกว่า เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว custom นะครับ มันอาจจะไม่มีตัวตัดเสียงเท่ากับเสียงแท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรู AUX สำหรับต่อจากสาย USB นะครับ เข้าโทรศัพท์ได้โดยตรงเลย หรือว่าเข้าอุปกรณ์อะไรที่ใช้สาย AUX ต่อได้ นี่เป็นรูชาร์จแบตนึงนะครับ
ฟังกันอีกรอบ
ว่าเสียงเป็นยังไง โดยเพลงเดิมนะครับ ชอบที่แปลว่าชอบมากของศิลปินดบดนนะครับ มาฟังดูนะครับ
เปรียบเธอนั้นเป็นเหมือน sunflower ไม่ได้คบไม่เป็นไรเพราะว่าใจที่ได้ให้เพราะผมชอบเธอว่าผมชอบอยากจะเอาความรักไปมอบเพราะรอยยิ้มของเธอแบบนั้นมันทำให้ผม move on ไม่ได้เลย มองกี่ทีก็ใช่เธอ ถ้าได้อยู่ใกล้ๆเธอใจผมคงละลายก็เพราะว่าเธอเนี่ยแม่งน่ารักเกินจีบไม่เป็นแต่ว่าเน้นห่วงใย yeah คนที่คิดว่าผมใส่ใจนะเพียงแค่เธอ yeah คนนั้นไม่ต้องการสิ่งใด ที่ผมมันน่าดูน้ำเน่าไปผมพูดจริงโปรดเข้าใจ ไม่เป็นไรนะใจดวงนั้นเธอยังไม่ปล่อยให้ใครได้เข้าไป You so pretty เชื่อรอเธอนะไม่ต้องไปฟังใครที่ปากมาเธอน่ารักถึงนิสัยเลยเลยคนแบบเธอเราไม่เคยเจอที่ไหนเลยไม่เคยของเธอมันทำให้ดูดีเธอมีพลังใจที่เป็นแบบนี้ตลอดจะไม่ให้ห่วงง่ายๆผมชอบอยากจะเอาความรักไปมอบพอรอยยิ้มของเธอแบบ นั้นมันทำให้ผม move on ไม่ได้เลย มองกี่ทีก็ใช่เธอ ถ้าได้อยู่ใกล้ๆเธอ ใจผมคงละลายก็เพราะว่าเธอเนี่ยแม่งน่ารักเกินว่าผมชอบอยากจะเอาความรักไปมอบพอรอยยิ้มของเธอแบบนั้นมันทำให้ผม move on ไม่ได้
อันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวลำโพงตู้ sub base Pro นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับจากราคา 4,400 บาทนะครับถ้าคุณติดต่อมาภายในช่วงก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับลดเหลือราคา 3,900 บาทนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้นะครับของคุณกิติพงศ์สุขโพนะครับเป็นเจ้าของร้าน KS sound นะครับ สามารถติดต่อได้ทางลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ